สิบห้า สิบหกโอเค โอกาสนี้ เรียนเชิญท่านสอบจพิเชษเที่ยงธรรมมอบรางวัล ไปไล่มาไปไล่มาจากโน่น ไปไล่มาจากโน่น ไปไล่มาจากโน่น รางวัลครับรางวัลไปไล่มาจากโน่น เชิญครับเชิญ ไปไล่มาจากโน่นครับ
ยกรางวัลมาเลยฮะยกรางวัลมาเลยครับ เดี๋ยวท่านสจพิเชษเที่ยงธรรมจะมอบรางวัลนะฮะ
อ้าว
เวลาเรารับรับรางวัลรับสวยๆนะฮะ
รับแล้วรับแล้วก็แห่รับแล้วก็แห่กลับไป่ด้วยแห่รางวัลกลับที่
ใช อ่าสาธารณสุขนะครับสาธารณสุขนะครับ
ครูครูทีมครูไปไหน
เอาละ
ทีมครูก่อน
สาธารณสุขก่อนนะฮะโอเคถ่ายรูปฮะทีมคุณครูฮะ คุณครูครับคุณครูครับ
เต้นไว้เต้นไว้เต้นไว้จนกว่าจะได้รางวัล
ทีมคุณครูไหนคุณครูคุณครู
ถ้าไม่เต้นไม่ได้รางวัล ไม่เต้นไม่ได้รางวัล อะ เอาเข้าไปตายเป็นตายเลย